เดินออกมาแล้วฮะ ตัวแสบ มีอาการไอเล็กน้อย ขอสัมภาษณ์นะครับ สนุกไหมครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
ม่อนอิงดาว
อากาศเป็นไงบ้างครับ
เย็นสบาย
เมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
ไม่ค่อย ไอทั้งคืน
อ๋อเชื่อแล้วครับ โอ้โห หลักฐาน
พอดีไม่สบายนะครับ ไม่สบายอยู่แล้ว
อยากเชิญชวนให้คนมาเที่ยวหน่อยครับ ดีไหมครับที่นี่
ดี แต่ต้องเตรียมให้พร้อม อยากกินไอหนูอยากกินโอวัลตินกับปาท่องโก๋อะ
อ่า เดี๋ยวไปซื้อกันครับ เอาไข่ปิ้งด้วยไหมครับ
ก็ได้ อืมพ่อบ้านอย่างนั้นมันก็ดีนะ
ไหนอ่ะ อ๋อ เดี๋ยว
แต่มันไม่ค่อยสบายอะเป็นเตียง
เดี๋ยวซูมมาดูหน่อยสิ มันเป็นยังไง
แต่มันเป็นเตียงอย่างนั้นมันไม่สบาย มันถ้าเป็นบ้านพักประเภทเนี้ยเตียงจะแข็ง
อือหือ เดี๋ยวผมจะลองดูซิว่าจะซูมไปทางม่อนแจ่มได้ไหม ก็มีหมอกลงบ้างฮะ ที่บริเวณแถวม่อนแจ่ม
รูดซิปอย่างดีเลยทีนี้ ไม่ให้มันไปจากเรา
ไปไม่ไหวครับ มองไม่เห็น โอเคครับ เดี๋ยวจบจากนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะ วันนี้เรามีโครงการไปต่อที่ปายนะฮะ ก็เดี๋ยว
แล้วเราจะพักที่ไหน
แวะชม เดี๋ยวเราแวะชม คลิป เที่ยวปายกัน ต่อนะครับ
พอแล้วเราจะไปที่ไหน?